สำหรับ SAV นะครับ Q3 เนี่ยเราคาดการณ์ Core Profit อยู่ที่ 114 ล้านบาทนะครับก็จะ soft ลงเล็กน้อย 3% Quarter on Quarter แต่ว่าเติบโตขึ้น 11% Year on Year โดย Q on Q ที่ soft ลงเนี่ยหลักๆมาจากเรื่องของค่าเงินอย่างเดียวนะครับเพราะว่า average บาทในไตรมาสที่3เนี่ยมันค่อนข้างแข็งนะครับเมื่อเทียบกับ average บาทในไตรมาสที่2ก็เลยทำให้ภาพรวมเนี่ย earnings ของSAV เนี่ยดู soft ลงไปนะครับ ขณะที่ year on year นะครับที่เติบโตขึ้นเนี่ยหลักๆก็คือมาจากในส่วนของ traffic นะครับ air traffic ที่กัมพูชาเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทก็เราคิดว่าบริษัทเนี่ยน่าจะมีการ มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของ withholding tax ในไตรมาสที่3เนี่ยลดลงนะครับเหลืออยู่ประมาณสัก10ล้านบาทนะครับเมื่อเทียบกับ14ล้านบาทในไตรมาสที่2เดี๋ยวต้องอธิบายอย่างนิดนึงนะครับว่าไอ้
อืม
withholding tax เนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการที่ บริษัทที่เป็น operation อย่างตัวของ CATS เนี่ยที่อยู่ใน Cambodia เนี่ยมีการจ่ายเงินปันผลนะครับกลับมาให้ที่
อืม
SAV เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการบันทึกในส่วนของ withholding tax นะครับซึ่ง ไตรมาสที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณสัก14ล้านนะครับไตรมาสที่1เนี่ยอยู่แถว10 17 18ล้านนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็เขาก็ค่อยๆเกลี่ยนะครับเงินเนี่ยลงค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับก็ไตรมาสนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้มันช่วย มีเป็นผลดีต่อ earnings มากขึ้นนะครับ โดยถ้าเกิดเรามองในแง่ของงบเนี่ยเป็น US dollar term เนี่ยก็ต้องบอกว่า งบจริงๆของ SAV ไตรมาสนี้เนี่ยเติบโตขึ้นนะครับ quarter on quarter แล้วก็น่าจะเป็น another record high ไม่ได้ soft ลงนะครับแต่ว่าที่มันดู soft ลงเนี่ยหลักๆก็คือเป็นเรื่องของ exchange rate โดย traffic ไตรมาสนี้นะครับก็อยู่แถวประมาณสัก 25,900 เที่ยวบินนะครับที่ตัวของ SAV เนี่ยให้บริการนะครับก็ตัว drive หลักๆเนี่ยก็จะมาจากในส่วนของ international landing and take off แล้วก็ในส่วนของ overflight นะครับจึงส่งผลให้ภาพรวมเนี่ย flight ที่ให้บริการเนี่ยมีการเติบโตขึ้นถึง 5% quarter on quarter แล้วก็ 7% year on year โดย looking forward ไปยังไตรมาสที่ 4 ต้องบอกว่าไตรมาสที่ 4 เนี่ยเป็น high season นะครับของtraffic ที่ประเทศกัมพูชา ตรงนี้เนี่ยเราก็คาดว่าน่าจะเห็น จำนวน flight บินที่ SAV ให้บริการเนี่ยเติบโตขึ้นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด FX เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะเนี่ยก็น่าจะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถ post another record high earnings ได้ในช่วงของไตรมาสที่ 4 ปีนี้ครับ
อืมครับคุณอาร์มครับดีลเราหายไป6เดือนแล้วเนาะมันจะมาหรือยังอะครับ
ก็จริงๆอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการเจรจาเนี่ยมันเป็นการเจรจากับรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็อาจจะต้อง บางอย่างมันก็มีความล่าช้ามีอะไรบ้างนะครับแต่ก็บริษัทก็ พยายามที่จะหาข้อสรุปให้ได้ภายในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไตรมาสที่4เนี่ยเดี๋ยวต้องรอจับตาดูนะครับว่ามีการเคลื่อนไหวแล้วก็จะมีการประกาศอะไรออกมาหรือเปล่าครับ
โอเคได้เลยครับคุณอาร์วันนี้ขอบคุณทางคุณอาร์มากครับ